จากสมาธิเทผส้่มวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวๆเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างสนามบินยูทีโซฟอร์เราซึ่งมัจจะเป็นโครงการก่อสร้างสนามบินในี่ยนั้นเขามาติดตามข่าวๆบึ่งน้ำกันเลยเอาก,ก่อนอื่นเขาจะไปอัปเดตข่าวๆเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างสนามบินน้องของงางที่วันนี้ปัจจุบนันนี้แมนสําเ็จแล้ว9 12 34แต่ต้องการแก้ไขดินเสาะเจือน โครงการก่อสร้างสนามบินน้องขางอยุ่แขวงหัวพันธ์ที่ได้เริ่มลงมือก่อสร้างมาแต่ปี2013มาหอนปัจจุบันยังบบสํ์สำเร็จเนื่องจากมีร้าหนาเวียดเพิ่มขึ้นและเหตุให้งบประมาณสูงขึ้นไปตามแผนบบได้ามการประเมินไว้ในเบื้องตน้นซึ่งปัจจุบันมีจุดที่เสาะเจือนต้องเริงแกะไขห้สำเร็จภายใน2เดือน วันที่1ิมิถุนาปี2 0ง1อยู่แผนกโยธาธิการและขนส่งแขวงหัวพันแต่จัดกองประชุมปรึกษาหารือขคนขคั่วสอกหาวิธีทางแก้ไขและวางแผนของกันพ้นกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการกอร่อสางสนามบินน้องข้างในส่วนฤดูฝนนี่ดยการเกร่วมของทานพ่นซุขอินทวงห้องเจ้าแขวงแขวง,แขวงหัวพันผู้สีน้าเบียกงานเศรษฐกิจขันแขวง มีทานบุญแตงสีมูนห้องหัวหนากรมการบินพล่ระเฮือนผากส่วนเกี่ยวขครงขันแขวงเมืองสำเนื้อและวิศาการที่เกี่ยวของเขาหัวมนำ้ำปัจจุบันโครงการก่อสร้สางสนามบินน้องคางและจัดตั้งปฏิบัติเวียก,ก่อสร้สางโครงการสำเร็จทั้งหมดเก3าจเจัดตั้งปฏิบัติเวียกโครงการ ได้ยุดกร่รส้างสัวข้าวมาตั้งแต่ถ่เดือนมีนาคม2019เป็นต้นมาเนื่องจากว่าบริมาตรเบียดเพิ่มและมูลค่าการก่อสร้างของโครงการได้เพิ่มขึ้นล่อถาการหับห้องจากรัฐบาลและแม้ส่วนการระบาดของพยาธิโควิด -19 บริษัทบูฮามเมาสก่อสร้างก็ไร้ทอนบุคลากรกดจักกับคืนเวียดนามซึ่งผ่านมากก็ได้มีเหตุการณ์นำไรลท่วมเขาเฮือน พื้นทีการผลิตของวัชสนแต่ก็ได้มีการแก้ไขแล้วแต่สําหรับอูฟวนปีนี้กลุ่มการบินเพื่อนเฮือนจะสืบต่อสีน้ําและติดตามบริษัทผูาเามากกอสร้างแก้ไขด่วนจุดๆดที่มีความเสี่ยงที่สุดโดยการว่างทอหลอดทางเพิ่มและแก้ไขจุดที่ดินเสาะเจือนพร้อมนั้นก็จะสืบต่อสํารวจเพื่อซอมแปง บรรดาจุดต่างๆที่เห็นว่าจะเกิดมีการสะเจอือนให้สําเร็จภายในระเนยสองเดือนและขาดว่าจะได้รับการจัดตั้งปฏิบัตภิภายในเดือนมิถุนาะสองพนเอ็ดนี่เป็นต้นไปส่วนโครงการก่อสร้างสนามบินน้องขางแมนบริษัท่วงแองอัตปือของเวียดนามนะครับซิดฮับเมาในมูลคาเบื้องต้น74ล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนม,มือก่อสร้างในปี2 0ง3 หอดปัจจุบันสำเร็จเก่า12.34%โครงการก่อสร้างสนามบินสากนลเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำหนักสือพิมพ์แขวงโบแก้วหลายภาคส่วนลงกวดกาโครงการก่อสร้างสนามบินสากลเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำในวันที่11พฤษภาคม2021นี้สายพันโท ทองไขศสีญาลาดห้องเลค้าคณะพักหัวหน้าการทหารกองบัญชาการทหารแขวงโบแก้วและสหายพัดเอกจันทลาไสยวงศ์ห้องหัวหน้ากองบัญชาการปกศแขวงลูกกวดกาโครงการกอสามสนามบินสากุลเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำโดยทิดพันธ์กับการสกัดกันการลักลอบเข่าออกเขตซึ่งเป็นเกียรติเข่า่วมของทานสายคําแยงคอนไสยกิจ ลีขาพักเมืองเจ้าเมืองเมืองตดเพิงมีปกโโซปกโซแขวงปกโโซปกโซเมืองปกโซเขตเศรษฐกิจโลภพ่อเขตเศรษฐกิจคณะคุมข้องขเขตตลอดหอดวิชาการปบบระจำมลก่อสร้างข่าววมเพื่อตอวต้านและป้องกันการแพร่ระบาดของพญาก,กูวิชิมเกาหลายภาคส่วนได้เป็นเจ้าการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่ขันทึงว่างออก วรวรอษเพอยุเขตก่อสร้างสนามบินสากลเขตเศรษฐกิจสามเหลี่ยมคำเหมนมีความเข้มงวดการจัดตั้งปฏิบัติมาตรการต่างๆที่ขันเตี่งว่างออกได้สกัดกั้นแลตตอบตานกับพยาธโควิดสิบเก้ายุเขตดังกล่าวและจัดตั้งการการกวดค้นข่าออกซึ่งในระยะผ่านมาจัดตั้งปฏิบัติเหมือนมีความสงบโดยพื้นฐานการก่อสร้างสนามบินสากลเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำ ปัจจุบันนี้แมนกำลังมีการบุกเบิกเนื้อทีเพื่อก่อสร้างสนามบินสากลที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคำโครงการก่อสร้างสนามบินสากลในมูลค่า150ล้านดอลลาร์สหรัฐที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำซึ่งได้ย้าทำอิฐสนามบินถือว่าถือออกแบบด้วยทางแลนยาว2 5ง0หเมตรซึ่งสามารถท้องรับเพื่อบินขนาดน้อยกลาง A320 และ B737 สามารถขึ้นลงได้ตามมาตรฐานสากลในปัจจุบันแควโบกแก้วมิสนามบินห่วยทรายที่พว่วงปรับปูนงและสามารถรองรับเพื่อบ,บินขนาดน้อยขึ้นลงได้รับหนึ่งแล้วโครงการซื้อมอนุ่วนเล่าเพียงกันท่าไมหูว่าในส่วนปี2,000ที่ผ่านมาคณะกรรมาการุ้มค้องเศรษฐกิจพิเศษสามเดียมคำที่แขวโบกแก้ว ได้นำเสนอต่อรัฐบาลล่าวเพื่อพิจารณาโครบการก่อสร้างสนามบินสากลในมูลค่า1 5 0ล้านดอลลาร์สหรัฐสนามบินถือออกแบบด้วยความเ่าว2 5 0 0เมตรซึ่งสามารถให้เฮื่อบินขนาดกลางเซน a อบัสเอสามสองศูนยและโบอิ n ง737ดสามเจ็ามารถขึ้นลงได้สนามบินลังกาวจะถือก่อสร้างตามมาตรฐานสากลเพื่อให้กลายเป็นสนามบินใหญ่ที่สุดของเรา อาฮอสีมาหัวพ่วมอ,อาคารสนามบินในโซโปโปลาวเฮาจึงวมีทั้งหมด10สนามบินที่มาเฮาไหนึ่ใส่ส่วนรัศีสนามบนมินเป็นสนามบินสากล,ลกนลควะ็มีการเกียมยกระดับมาเป็นสนามบินสากลอีก1แห่งใหม่กำลังสร้างใหม่อีก1นึ่งแห่ง,ง,หหงแะ้วก็พิจารณา2แห่งและเกียมลงมือสร้างใหม่1แห่งประกอบนี้ ซึ่งเป็นสนามบินสากลแมนหนึ่งสนามบินสากลวัดไต้นครวิ่งจันมีการเปิดบริการเท่าวซีสุมโมง 2. ส,สนามบินสากลนครรุงพบางเปิดเซาซีสุมโมง 3. ส,สนามบินสากลนครปากเซแขวงจำปาศักเปิดหุกสุมโมงเสาร์ในหุกมงแรง 4. ส,สนามบินสากลสวรรค์นคร,รไกรส่สอนฮุกโมงเสาร์หาหามงแรง ส่วนสนามบินภายในประเทศมีสนามบินเมืองไส่แขวงอุดมไท่สนามบินเชียงควงสนามบินล้งลำท่าสนามบินห้วยไทรแขวงโปแก้วสนามบินหน้าท่องแขวงหัวพันสนามบินบุญเนื้อผงสาดีส่วนสนามบินทีกำลังสร้างใหม่เป็นสนามบินสาคูนน้องข้างแขวงหัวพันสนามบินทีเรียมลงมือกสร้าง นสนามบินสากลนกคนรุงิงจันแห่งใหม่ขาดว่าจะบุเกินปี2030หปี2032สนามบินกำลังพิจา,ารณาก่อสางสนามบินสากลโกแก้วเมืองต้นเพิงสนามบินคาโกซีโนสนามบินเกียมยกรับมาเป็นสนามบินสากลนี่สนามบินเมืองไส้แขวงอุลมไส้ วนสนามบินภายในที่กําลังยงรับมาปรับปรุงมีสนามบินหวยทรายบัวแก้วสนามบินเสี่ยงขวงถงไอหินเจ้านอกจากนั้นอยู่ในที่ซโป,ปลาเฮามีสนามบินทั้งหมดแมนเร้าหายแหงกระจายทั่วประเทศที่ถือสั่งขึ้นมาแต่สมัยฟรังผู้คองลาาแนยุคสงครามอินูจีนเพื่อใส่ลำเลียงและยังอยู่ถึงถูกเมือนี้ ในบางบอลกลายเป็นแรงออกกำลังกายของมวลสุดและบอลทองเที่ยวไปแล้วแรงข้อมูลบินไปพร้อมกันไร t o แก้แต่แต่ทัพสุ่มในเป็นข้าวข้าวที่มาเปลี่ยนทั้สุ่มเลยครับผู้ล่องลอยคงคิดถึงองค์ถึงใจแต่หากถึงใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดซับสไคร้หน่อยเด้อขอบใจทุกการติดตามรับสุ่มโดยดีตลอดมาสบายดี